ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลยพี่
ครับผมค่ะ
ค่ะ
มีทะเลาะกันไหม
มีค่ะโอ้ไม่มีนะมี
คำว่าทะเลาะกันเนี่ยแปลว่าทั้งสองคนทะเลาะ
หรือพี่ทะเลาะอยู่คนเดียว
หรือ เธอทะเลาะแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วไอ้นิดไม่ได้ทะเลาะด้วย
ใช่ใช่ ก็เป็นใหม่ละค่ะเป็นใหม่คือบางทีแบบว่าเอ้านี้ทำไมไม่ตอบใหม่เลยสมมติบางทีมันเป็นเรื่องงี่เง่าด้วยค่ะพี่อ้อยคือมันไม่ใช่เรื่องแบบสลักสำคัญอะไรหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ้านี่ทำไมพูดแต่โทรศัพท์ไม่ใหม่พูดไปเมื่อกี้ไม่ตอบหรือว่าอาจจะเป็นแบบ อาจจะเคยมีเอาอยู่ไปมองคนนั้นคนนี้หรืออยู่คุยโทรศัพท์กับใครเนี่ยเอามาดูเลย
เขาเรียกว่าอภินิหารใหม่เจริญปุระ
อภินิหารต้องมีหรือว่า
ใหม่ Miracle
miracle แล้วใหม่ก็เป็นคนใจร้อนบางทีเสียงดังแต่ว่าใหม่จะแบบเป็นปุ๊บหายปั๊บเหมือนแบบคลื่นแล้วก็ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะค่ะแต่นิดก็รับมือได้ทุกอย่าง
เขาก็เงียบเดี๋ยวเขาก็ไม่ค่อยตอบยิ่งไม่ตอบไปตอบต้องตอบแต่เขาก็ <laughs> ตอบแต่เขาก็จะแบบทำนี่อยู่ไงทำงั้นอยู่ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเขาค่อนข้างคนใจเย็นมากแล้วก็มีเหตุผลมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคจบง่าย
อ่า
อะไรเงี้ยหรือบางทีถ้าเกิดจบไม่ง่ายด้วยความที่อาจจะมีเรื่องที่มันทำให้จบไม่ง่ายใหม่ก็จะใช้ธรรมะเนี่ยบอกตัวใหม่เองว่าแบบ
บอกตัวเองนะ
บอกตัวเองบอกตัวเองเพราะเขาอาจจะบอกเขาอาจจะสวดมนต์อยู่ในห้องพัก
เออ
ใหม่ก็เลยแบบว่าฉันต้องเป็นเพราะฉันหรือเปล่าได้ไต่ตองเมื่อกี้เราอาจจะเสียงปี๊ดขึ้นไปเสียงสูงแบบเมื่อกี้หรือ
ค่ะค่ะ
อืม
เปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
การเป็นคนสนิทของใหม่เจริญปุระยากไหมคะนอกเหนือจากการรับมืออารมณ์ของใหม่แล้ว
ที่สุดค่ะพี่ที่สุดเพราะว่าใหม่เชื่อว่าเขาต้องแบกทั้งใหม่แบกทั้งแม่ใหม่แล้วความสำเร็จของใหม่ไม่
ค่ะ
อืม
ธรรมดาแน่ๆจะเป็นความเป็นเราความสำเร็จของเราหรือ
ค่ะ
ครับ
แม่ของเรา
อืม
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด
แล้ว
รวมเลยค่ะพี่ฉอดเม็ดเล่เลยค่ะ
แต่นี่อีกนิดนึงก็เป็นง่อยแล้วเนี่ย
ใช่ทุกวันนี้แทบทำอะไรไม่เป็นเลย
ทำอะไรไม่เป็น นิดทำหมดนิดทำทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่ ใหม่ก็เลยเรียกเขามาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า
เออ
นิดไอ้ใกล้เป็นง่อยแล้วนะใหม่ก็บอกจริงๆพี่ฉอด
ค่ะ
ไอ้โง่มาแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยสั่งของออนไลน์ก็ไม่ได้สั่งแก๊ปก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าในความดีนั้นโชคดีนั้นคือคุณทำให้ทุกเรื่อง
อืม
ตอนนี้คุณจะไปง่อยแล้ว <laughs> ให้ฉันทำบ้าง
<laughs> ให้กูทำบ้างค่ะ
เขาแบบเป็น Mister Perfect อะค่ะพี่ฉอดแล้วเขาแบบไม่ได้นิดนึงก็ไม่ได้อะไรกับทุกสิ่งทุกอย่างซะจนใหม่
อืม
อืม
เลยบอกว่าแล้วคืออย่างเนี้ยถ้าเกิดไปลืมเอาอะไรมาสักอย่างที่เราต้องมาทำรายการเขาจะแบบเห็นไหมนี่พอไม่อยู่เนี่ยก็ไม่หยิบมาหรือไม่แล้วใหม่โก๊ะกังด้วยใหม่ก็คือเป็นคนโก๊ะได้โล่เลยอะ
อืม
แต่บางทีอยากทำอะไรให้เขาบ้างเนี่ยจะทายาทาอะไรให้เขาเนี่ยเขาว่าไง
เขา เขากลัว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ยังไงอะ
แสดงว่าน่ากลัวเหรอคะ
เขาไปจำเรื่องอะไรไม่ดีแบบ ปีวันเขาอาจจะปวดอะไรสักอย่างไงลูกแล้วพี่ก็อาจจะปวดหัวแม่ว่ายาแก้ปวดท้อง
เอายาแก้ปวดท้องไปให้เขารักษาปวดหัว
คือไม่อาจจะเป็นแบบยาธาตุอะไรสักอย่างก็เลยบอกโอ๊ยเก๋กู
ค่ะ
ผีไม่ได้ กูตายแน่ๆ
เข้าใจความห่วงใยละ
คือ คือปวดหัวนะแต่ไปหยิบยาธาตุมาให้เขา
อะไรสักอย่างนี่แหละแบบว่าไม่บอกเนี่ยเรื่องดีๆก็ไปไม่ยอมจำไปจำอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาเลยฝังใจ
ตลกจังเลยแล้ว